สวัสดีครับ พบกับพวกเราจาก Guild TrustYou นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดกาชากันนะครับ อันนี้ก็ถือซะว่าเป็น part ที่สองนะฮะ เราจะมาดูกันว่าในวันนี้เราเปิดกาชาพร้อมกัน ลูก Guild TrustYou จะมีใครได้ของดีกันบ้างนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันเยอะเลยนะฮะ
ถ้าได้ ถ้าได้ของแรงจากสิบจีไหมครับ ร้อยจีก็ดี
ก็ต้องขอบคุณทางเซมนะครับ ที่แจกกาชาให้วันละกล่องเลยนะฮะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ โอเค พร้อมยังทุกคน
เฮ้ยบังบัง
พอแล้วครับ
มีบังด้วยนะ โอเคนะเดี๋ยวจะนับนับถอย
มังมังกรใครวะ
เปิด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 
หลังกันนะ
เดี๋ยว
มา สาม สอง หนึ่ง เปิด ใครชื่อเด้งมาดูกัน โอ้โห
อื้อหือ
เฮ้ยทำไมมันเงียบ เฮ้ยทำไมมันเงียบ
โคตรเงียบ
แหวน ทำไมเงียบ
จีบเลย
เดี๋ยว
จีบเลย
เงียบไปหมดแล้ว
ทำไมเงียบ
ไหน
จีบ
จัง
ไหนใครชื่อเด้ง
จีบเลย
หยุดเลย
ไม่มีเลย โอ้
ทำไมมันเงียบกริบจัง
เรามาโชว์ของที่เราได้กันในวันนี้เถอะนะ เราได้อะไรกัน
เราได้ไงชื่อเด้งแต่ไม่ใช่คิวเรา
โอ้โห
ไงเฮ้
<laughs>
นกเหลืองครับนกเหลือง
ของ รู้แต่ละคนได้ โอ้
มีใครได้ของส้มไหม
โอเค
แหวนเขียวแหวนเขียว
ในวันนี้ก็ยังไม่ได้เช่นเคยนะของดีๆเนี่ย แย่จุงเนี่ย
อ่านได้ของส้มไหม
เขาก่อนนี่อาร์ตได้ได้ของส้ม
ของส้มของส้มรอบนี้รอบนี้เอ็มพี
ก็อดเดด ก็ ตอนแรกได้นะของส้มก็อดเดด
คอนเทส
อื้อหือผมนี่
โอเคนะครับก็ถือซะว่าทัดยูอยู่รวมกันดวงไม่มีเลยนะ
ปกติเขาชื่อเด้งกันโรงเรียน ดวงกุดกันทั้งกิวจริง
พูดอย่างนั้นก็แรงไปนะเดี๋ยวกดทั้งกิวนะโอเคก็ ไร้สาระนะครับในคลิปนี้นะไร้สาระอีกตามเคย คงไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ๆ สวัสดีครับ
รำคาญมังกรวะ
ปล่อยมังกรไป